ဘုရားဒီဘုရားတဆူထဲမှာရှိတယ်အဲ့ဒါကိုဒီခုဒီပလီတခွဲနဲ့ဘုရားတဆူတရားကြတော့တချို့ခုဗဇက်ရသူတွေကပြောကြတာဘယ်လိုလဲဆိုတော့ဒါနယ်သူမင်းကသူ့ရဲ့ဖခင်နဲ့သူ့ရဲ့အကိုကိုသူကသတ်တယ်သတ်ပြီးတော့သူနောင်တရပြီးတော့မှသူမှဒီမှာသူ့ရဲ့ဖေနဲ့အကိုသူရည်စူးပြီးတော့တဲထားတယ်လို့ပြောတယ်ခုခေတ်ပါးစပ်ရာဇဝင်ကအဲ့လိုပြောတယ်တကယ်တော့မဟုတ်ဘူးဒါ950စတော့ပွင့်တဲ့ခန်းအဲ့ဒါကိုရည်စူးပြီးပြတယ်အဲ့လိုပုံစံ
เป็นพระพุทธปกติอะเราจะไปพุกามอาจจะมีมันมีปกติพระจะมีพระสี่ทิศ
ค่ะ
ทีละองค์
ใช่
ก็คือแทนพระพุทธเจ้าสี่พระองค์ที่ผ่านมาพระพุทธเจ้ากากุสันโธโกนาคมกัสสปะและโคตมะแล้วก็คือองค์ที่ห้ายังไม่มี
ค่ะ
แต่ทางประเทศจีนเนี่ยเป็นเจดีย์ที่สร้างเป็นเพิ่มมาอีกองค์เป็นพระพุทธเจ้าศรีอานยุคหน้าเผื่อไว้เลย
อ๋อ
เขาเป็นความเชื่อที่มากราบที่นี่คือ เราจะได้เกิดยุคพระศรีอานด้วยยุคที่มีแต่คนดี
อ๋อ
คือคู่กับพระเจ้ายุคปัจจุบันคือพระเจ้าโคตมะ
อ๋อนี่ที่สูงองค์ที่ห้านะ
ครับผมคู่กัน
อ๋อ
เพราะที่อื่นเราจะมีแค่สี่องค์
อ๋อ
ไม่มีห้าองค์
อันนี้ไอ้หอ
เขาคือมาขอพรว่าขอได้เกิดยุคพระศรีอาน
ด้านสุดท้าย
คือยุคที่มีแต่คนดีมาเกิด